ช่วยกันนะครับ มาถึงงานบ่วะ
ถูกแล้วเขา
แม่นบ่
เนี่ยงานพี่อีทปองร้าน
แม่นบ่
เนี่ยร้านโนแซบเขาส่ง จี พี เอส ให้เราตรงนี้
ถือกันวะ
ถูกแน่
ถือกันลงไปที่ล่ะ
มันเป็นงานฉลองล้านซับของพี่อีทปองร้าน งานนี้งานใหญ่ เขาเอาแขมาจุ
ฮะ
จุแข
จุแฉ
เออ
ใส่แฉ
ไปเฮ้ยลูกน้องอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เปิดประตูให้เฮียดิ
บริการเปิดประตูให้เฮียดิ
โอ้
เร็วๆอย่าชักช้า
ขึ้นนี้ได้ปะนี่
บ่ได้
โอเค
โอเคได้เลยครับ
นายอย่าเมาแล้วขี้แตกนะ
โอ้ย มีแต่ประวัติ
เฮ้ยบริการดูแลเฮียด้วยนะโอ้เขาสิแตกอันนั้นไว้อบพญาวัดนี่นะ
อันนี้เป็นองค์อบอาจารย์ออดนะครับผม
มื้อนี้ได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่
เอากิ๊บติดเอาไว้ด้วยเนี่ย
คนเป็นคนธรรมดาเป็นคนติดดินประธานไปนะ เชิญนะประธานครับ
โอ้ยไทยเนี่ยมาประธานมา เอ้าอู้ ท่าน จริงไหมเนี่ย ว้ายใส่เกือบแตกแล้ว
เ
โอ้โห อันนี้ใครตัวเนี่ย
ท่านครับท่านครับท่านไปตรวจไปแล้ว ใช้จากงานครับท่านแล้ว
อะไรทำไมอะไรมางานอะไรฮะ
เป็นการฉลองร้านซักของ
ร้านซับไหนร้านซับใคร
ช่องสแตนตัดครับท่านครับ
ยังไงช่องใคร
ช่องช่องยิบปงลางครับ
ของอีทปงลางครับไหนอีทปงลางอยู่ไหน
อันนี้ยืนคุย
อันนี้อีทปงลาง
ครับผมขอบคุณท่าน
ขอให้มีความสุขมากๆกันแล้วกัน
ท่านครับท่านพี่ครับต้องพี่ครับ
ได้ยินแต่เสียงเนี่ย
บ้านไหนดังดีเลยนะบริเวณงานอยู่นั่นครับ
แล้วยังไง มันมีอะไรมากมายทำไมงานจัดใหญ่โตอะไร
เชิญไปประมาณสองแสนกว่าคนแต่ว่าวันนี้เพิ่งมาประมาณสามสิบครับท่าน
แล้วยังไงแล้วออกมาไล่ผมทำไม
ไล่ไหน
ใครเขามาต้อนรับครับประธานครับเขามาต้อนรับครับ
มาต้อนรับไง
มาต้อนรับปรบมือให้ท่านเมื่อกี้นี่ไงครับ
อย่างเดิน
ยางเฮ้ยประธานประธานทำไมรู้มุกผมด้วยครับประธานครับ
อะไร
รู้มุกได้ไงครับเนี่ยไอ้เหรียญน้ำแหน่บุญโอ้ไอ้ไอ้นู่นไอ้นู่นรอชงรอชงอยู่
อะไรนะ
ไอ้เหรียญน้ำแหน่
เล่นด้วยได้ไหมมุกนี้
เล่นด้วยประธานประธานชงมาเมื่อกี้เนี่ย
ยังไง
หน้าไม่ให้หน้าไม่ให้
เดินประธานอย่าเพิ่งหลุดดิ
ประธานทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวประธานทำไมแต่งตัวสะฉุนหมาขนาดนี้
อะไรคุณว่าผมได้ไง
ไม่ไม่
คุณรู้ไหมผมคือใคร
นี่แหละครับผมกำลังสงสัยนะครับ
ผม
ให้เกียรติประธานผมหน่อยครับ
มาเดี๋ยวผมอะไรอันนี้ร้านใคร
อันนี้ร้านร้านน้องคนนี้ครับ
คนเยอะหรือเปล่า
ประธานจะเดินไปไหนครับเนี่ย
คนเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะขอตรวจก่อน
ขยันเดินนะเนี่ย
ผมจะขอตรวจงาน
ร้านนี้เสียงมือเสียงตีนนะครับท่านครับ
วันนี้วันนี้ธรรมดาวันนี้วันนี้
ประธานประธานได้นี่
ประธานเชิญท่านประธานขึ้นสู่ยอดเสา
โอเค
ไอ้นี่ตลกนะเนี่ยมึงเนี่ย
ทำไม
ไม่ได้ครับท่าน
ทำไม
มันเสียภาพพจน์ครับ
เมื่อกี้
ครับ
เมื่อกี้บอกว่าอะไร
รอบเสา
นี่ไงจะขึ้นสู่ยอดเสา เฮ้ย ถอนมุกไอ้ห่าเลย กบมันเลยมันก็ขำ อ่าขึ้นสู่ยอดยังไงให้ผมมาทำไม
ก็ให้ท่านมาเป็นเกียรติในงานฉลองล้านซับนะครับ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ยังไว้วางใจนะขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ยังขอบคุณสื่อมวลชนนะทุกท่านนะครับที่ได้ ผมได้มีโอกาสนะได้มานะขอบคุณนะที่โหลดกันนะ
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทำไมท่านจะแก้ปัญหายังไงครับ
มันแก้ปัญหาไงมันก็ปกติดีนะผมได้โดยเฉพาะโควิดมาถามอาจารย์เป็นยังไงโควิดแล้วเป็นยังไง โควิดแล้วจะเป็นยังไงโควิดแล้วจะเป็นยังไงผมเอาอยู่ไงผมบอกแล้ว นะบอกพี่น้องประชาชนว่าผมเอาอยู่
เอาอยู่ยังไงทำไมฉีดฉีดฉีด
เอาทีละคนครับทีละคนถามทีละคน ได้ไป
ใจเย็นใจเย็นนะทีละคนทีละคน
ทีละคน
ทำไมถึงฉีดแอลกอฮอล์ใส่นักข่าว
เดี๋ยวไปนึงนักข่าวเต็มทุกช่องเข้ามาตรงนี้เลยมานักข่าวมาเข้ามาเข้ามาโอ้โหประมาณยี่สิบช่องครับวันนี้ครับ
เยอะมากเลย
อ่าทุกช่องทุกช่องมาสัมพงสัมภาษณ์เอาให้เห็นไมค์ไปเลยครับ
เอาให้กูโดนได้ได้เอาวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นกูขอไม่อยู่ในเฟรมก่อน
ถอยถอยมา
ประธานครับ
ตากล้องมานี่ครับ
พอดีวันนี้เป็นฉลอง
มาเข้ามาครับ
มึงก็ฟังคนนี้
มาเลยเข้ามาเลย
เอาเอาเอากล้องเข้ามากล้องเข้ามาครับกล้องเข้ามา
โอ้โห
พอดีวันนี้เขาฉลองหนึ่ง
มาเลยครับมาเลยครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
ทุกช่องเลยทุกช่องเลยครับ โอ้นะครับวันนี้อลังการมากฉลองล้านซับประมาณยี่สิบช่องครับวันนี้
ใช่ครับ
อันนี้ติดคุกรวมหรือว่าแยกกันครับ
อ่าถามถามครับพี่เหลือตามมา
มาถาม
ท่านครับท่านมีนโยบายต่อไปจะทำไงครับกับเศรษฐกิจครับ
ผมก็บอกแล้วไงเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจกำลังโอเค
โอเค
โอเคยังไงอ่ะ
โอเคแปลว่าอะไร
ตกลงลง
อ่ะตกลงไง ไม่มีขึ้นเลย
ไม่มีขึ้นเลย
เดี๋ยวตกลงตกลง
ตกลงอย่างนั้น
คุณแน่ใจได้ไหมเอาผมมาแหละ
แล้วคุณคิดว่าช่องผมจะบินไหมถ้าเอาออก
เอาไว้ก็ไม่เป็นไรนะบินก็บินก็ทุกสู่มวลชนนั่นแหละ นะมันก็ไม่ได้รอดคนเดียวคนใดคนหนึ่ง
เอาเรื่องเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งวัคซีน
แล้วยังไง
วัคซีนยังไง
เออวัคซีนนี่
แล้ววัคซีนได้ยังไง
โอ้สะอาด
แล้ววัคซีนก็มานะถามว่าทำไมผมไม่ฉีด
เออทำไมถึงไม่ฉีด
แล้วผมฉีดป่าว่าไง
เอ้า
ใครจะรับผิดชอบอ่ะฮะ
กลัวใช่ไหม
อะไรทั้งหนาวะจะทุ่มด้วยปโตโทเดียม
ปโตโทเดียม
รีบหิว
ท่านประธานครับแล้วเรื่องไอ้นี่ครับ
แล้วอะไร
เรื่องเมียเก่าที่มีลูกกันสามคนที่ให้ผมไปดูให้ตอนนั้นนะ
โอ้ย ไม่เกี่ยวกัน
เหรอครับ
นอกเรื่อง
อ๋อเหรอครับไม่เกี่ยวเหรอครับ
ไม่เกี่ยว
อ๋อแต่เขาก็ยังผมก็ยังโอนตังค์ให้เขาแทนท่านอยู่
ขอบคุณมากที่ดูแลนะขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะผมรับรองครับโควิดครั้งนี้ผมเอาอยู่
เอาอยู่นะ
เอาอยู่
ท่านประธานอันนั้นเป็น
กาดมีมีกาดมามาด้วยเหรอฮะ
มีกาดด้วยเหรอ
มีครับมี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 
กาดท่านมาครับ
ช่องอะไรมั่วตัวไปหมดเลย
นี่ครับ
ไม่รู้จะเอาใครก่อน
ผมต้อนรับท่านนี่ครับวันนี้ฉลองร้านซับของ
เดี๋ยวเชิญเชิญไปที่โต๊ะเลย
เอาที่โต๊ะเลยใช่ไหม
เหลือเฟือไปไหนเหลือเฟือ
ไม่ตรงนี้เหรอ
เหลือเฟือไปไหน
มันมันไม่กล้าอยู่
จบเรื่อง อ๋อจะไป
จะไปนู่นอยู่ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวขอขออนุญาตสื่อมวลชนก่อนนะครับเดี๋ยวพวกเราจะต้องเชิญท่านประธานไปเปิดงานก่อน
เอาอะไรเอามา
เชิญเลยเชิญ
เดี๋ยวป่ะ
ไปไปไปครับขึ้นเวทีครับ
เตรียมพื้นเลยเผาศพด้วยเนี่ย
โอ้ยเขาจะบ้าที่
มึงเอาป้ายอะไรมาเขียนดีๆก็ได้ชิบหายนี่มึงเอาถ่านไอ้อะไรถ่านเขียนเนี่ยเอาอะไรอะไร
บ้านบ้านไงจะร้องหลังร้านครับเอ้านายกกูหายแล้วเฮ้ย
ไปไหนขนาด
นายกตัวนี้ครับ
เฮ้ยอย่ามาไป
นายกนั่นมุกไม่ใช่
ไม่ใช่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 
นายกอดมาได้แล้ว
ไอ้สัตว์นัดมุกกับนายกอยู่ เดี๋ยวนัดมุกกับนายกอยู่
ไอ้ใหญ่ก็เดินตามกระซิบมุกเนี่ย
ไอ้
กลัวกูไม่ได้เล่น
ขึ้นข่าวอะไรสักหน่อยครับ
กลัวมึงกินไม่ได้ขึ้นบนเวทีครับ
เรียนเชิญครับเชิญมาเป็นเกียรติให้พี่ตองพี่
ครับผม ดังดัง
เดี๋ยวแค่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 ช่วงแค่แค่แค่
เอาบรรยากาศ
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นอ่าเดี๋ยวให้ ท่านประธานได้ กล่าวอะไรสักนิดหนึ่งนะครับสามสี่
โอ้ย
ครับท่านครับ
ท่านก็ทำเป็นนะครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องเสีย
ว่าไอ้นี่เขาให้ทำซาวมึงไม่ใช่มาเขินขึ้นมาลำลุก
เวทีมึงยืนยืนหลายคนได้นะ กูระแวงนะเนี่ยชิบหายมึง มันยกเยกยกเยกอยู่เนี่ย
เรียนท่านสภา
อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะเรียนแขกผู้มี
สภากาแฟ
อ๋อ
เรียนท่านในสภากาแฟ เรียนท่านประธาน
ประธานเป็นท่านครับท่าน
ผม
เออ
นม
เอาที่มันออก
ฟัง ฟังได้ป่ะ นะ นมเย็น
ชานมชานมเย็น
วันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
ได้กล่าวมาปิดช่อง
ฉลอง
ฉลองช่องครับท่าน
ฉลองช่อง
เออดีครับท่านเฮ้ยขอโทษครับ
ฉลองช่อง
ฉลองช่องสแต็กแดกตับ
เอาคุณคุณแม่คุณ
แคน
เออ
แค่แค่เห็นไหมแค่
เอาไว้เอาใหม่แล้วฉลองช่องแล้วเอาใหม่จะเพิ่งดิ ยืนตรงนี้ ฉลองช่อง
เคิมอ่ะ
มือนี้ในวัน
มุกเคิมอ่ะ ฉลองช่อง เออฉลองช่อง
ช่องช่องไม่ใช่
เอาใหม่เบิ้งกูได้อ่าเอาใหม่
ฉลองฉลองช่องไม่ไม่ฉลองซ่อง
เอาใหม่
เรื่องในวันฉลองช่อง
เออ
หลานทรัพย์ นะของ อีทสแต็กแดกตับ ขอให้พี่น้องประชาชน มีความ มีมีความสุข
ท่านอย่าเคิมสิครับท่าน
ให้ อยู่ดีมีเฮ
ท่านเคิมตลอดเลย
ให้อยู่ดีมีสุข อยากให้ทุกคนอยู่เป็นสุข
ทำยังไงครับถึงอยู่เป็นสุขครับ
อยู่ให้เลยวัน พฤหัส
ท่านก็เล่นไปก่อนสิครับท่านก็เล่นไปก่อน
กูลืมนะขอไปพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับนะ เฮ้ย
ยังเอ้ยคุณทำไมเคิมขนาดนี้
หมอลำเก่า มีให้
อวยพรอวยพรให้ทีมงาน
ทีมงานทุกคนนะครับ
มีตากล้องมีช่างภาพ
เดี๋ยวมันมันดังโปกมาดึง
ไหนๆมีช่างกล้องมีช่างภาพ
มี
นะครับ
ทีมเขาเรียกว่ามีทีมทำปกมีทีมขายการตลาดมีทีมบัญชี
ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะก็มาหมดเลยนะครับอ่ะ
กล้องนึงรับตรงนี้หน่อยนิด
ใคร
นิดนึง
อยาก
เอาตัวนึงมารับนี่หน่อยแป๊บนึงแป๊บนึงผ่านผ่านละเออจะได้เห็นนี่มากูถ่ายให้แป๊บนึง
ได้ได้
เออถ่ายให้แป๊บนึง
พร้อมครับ
โอเค ให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็ทีมงานทุกคนนะ ที่อยู่กันมาถึงล้านซับ ใคร อยากให้ผมอยู่ ขอเสียงหน่อย ไม่มีเลยนะ
ครับบางเวงยังไง
อืมใครอยากให้ผมออกขอเสียงหน่อยครับ ผมนมเย็น เสียวไหมเสียว
เอาที่มันออกได้นะพี่
จะได้ไงออกได้ไง
ทานพุทธอะไรก็ว่าไป
ทางการพุทธ ยัง
ผมอะไรไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังควาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนตัดเนี่ย นายอะไร
อย่างนายอะไร ยังไง
เมื่อกี้นี่นายอะไรเอาใหม่แจ้งนามคุณใหม่
เมื่อกี้คือคุยกูให้เปิดแป๊บเดียวเอง ไม่ยืนนานหิวก็เยอะ
เดี๋ยวพาไปกิน
อ่ะ ก็นายอะไรเป็นคนตัดอ่ะ นายอะไร
ไอ้
ใครเป็นคนตัด
ไอ้เข็ม
ไอ้เข็ม
ตัดคลิปเหรอครับ
ใช่ครับ
ตัดคลิป
อ้าว
อ่า
มึงก็เป็นอย่างเงี้ย
เหลือเพื่อนอยู่ไหน
นั่นน่ะสิ
โคตรเนี่ย มันกลัวติดคุกรวมครับ
เพื่อนอยู่แล้ว
เชิญตามสบายครับท่านครับผมดูแลข้างหลังให้ครับ
อ๋อเป็นการเป็นการ
ครับ
ขอพี่น้องทุกคนมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากมายผม ที่ สมาชิกทุกคนพูดมาทั้งหมด ไม่เป็นความจริงขอบคุณครับ
ลงไปท่านประธานนะครับ ท่านประธานลงไปทานอาหารสักหน่อยครับเลี้ยงไปต้อนรับวันนี้ครับ
ส่วนใหม่นะไม่ได้หาด้วยเงียบ
ไปไปจังครับไปไป เออไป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 
เชิญเลยครับเอ๊ะอะไรนี่ ครั้งแรกไม่ค่อยเห็นกล้องเท่าไหร่ไงครั้งสองกล้องชัดเท่าไหร่
เบื่อเบื่อคนกระซิบ
พีทพีทพี่น้องมันพีทพี่น้องมันไม่ถามมาอีกแล้วคุณ
กูได้กินจริง กูได้กินจริงแค่ตะกล้องได้กินกูได้กินจริง
ใครมาเหรอ
พี่น้องไม่อยาก
ทีมตั้มหำต่งครับเชิญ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 โอ้เชิญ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 ตรงนี้ก่อน
มาจากสุรินทร์เลย
โอ้มามาโอ้มากันอย่าเพิ่งเอาออก
ร้อยสี่ด้วยเนี่ย
อ๋อโอ้
ซีมาฝาก สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
มากันเยอะแยะขอบคุณมากๆเลยนะครับเชิญเชิญเชิญขยับมาขยับมานายกเชิญเชิญ
มาฝากกันนะครับ
ขยับเข้ามาขยับเข้ามา
ยังก็เปิดเบิ้งครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับขยับเข้ามา
ไฟบางหันถุงปลาเข็งถุงบางง่ายเหรอข้างในนี่อันนี้เป็นปลาคอป่ะ
เออเข้ามาเข้ามาเข้ามา เออเปิดเปิดเปิดโอ้ยขอบคุณมากๆนะครับพี่น้องครับ โอ้ย อ่ะอ่ะมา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 
ไก่เลยเดี๋ยว
ของฝากจากสุรินทร์ครับ
ขอบคุณขอบคุณอะไร
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
ตั้งไปเอาเข้าไปละ
สวัสดีสวัสดีท่านสวัสดีท่าน
โอ้ใส่สูทมาอย่างไรเอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ
เอาเอาเอา
ที่มาเยี่ยมมาเยือนนะครับขอบคุณเฮียตั้มหำต่ง
ไปไปไปขยับ
ครับทางนี้อ่ะเข้ามาเข้ามา
ไปไปไปขยับอย่าเอากันอย่าเอากัน
ครับเข้ามาคุมเขาคุมเขา
เอา
ไหนล่ะ
โอ้ได้มาได้มาทางบ้านเฮาหมดเลย
พี่น้องเด้อเอาเอามาซอยกัน จะได้กินช่วยกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี้เห็นมีเกียรติอย่างยิ่งเห็นเห็นไอ้อีทว่าอยากนะผมก็เลยมาฝากไปจับเอาผมเอามาฝากเลยเนี่ยอาจารย์วัดมอบมอบให้เพิ่น
เอามอบไว้
กูไม่เพิ่นเลยอันนี้ผมแม่นยังเนี่ยอาจารย์วัดครับ
โอ้โอ้ตายตายตาย
โอ้ยพากันเฮ็ดไปทั่ว
มือกันเนี่ย
โอ้ย
ตัวใหญ่เลยวะ
พี่ออส
กระป๋อมครับกระป๋อมมันมาจากทางบ้าน
แง่แง่แง่ผมคือตัวใหญ่ครับ
โอ้ยคนต้องขอโทษผู้ชมทางภาคกล้องกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เอามาฝากโดยเฉพาะเลยครับ
ครับ
โอ้ยระวังเด้อนะมันตายยังเนี่ย
น็อกไปแล้ว
น็อกไปแล้วเตี้ย
ครับว่าหันน็อกไว้หันดินตัวโดนลามไว้
ลามไว้แล้ว
แต่มันก็
โอ้ยเดี๋ยว
กระป๋อมคือตัวใหญ่
กระป๋อมอยู่บ้านครับ
แบบนี้
จากสุรินทร์
แบบนี้เราจะไปทำอะไรกินดีเนี่ย
จุแล้วไอ้
เฮ้ย
เคยกินบ่ครับจุแค่
มันได้อีหลีครับ
ของแซ่บแล้วกินมาแล้วดิ
แม่นอีหลีบ่โอ้ยผมกินแม่งนะ
เนี่ยหางพัด
เอาอย่างนี้
จุนี่เนี่ยจุสดๆ
สงสารสงสารมัน
มันสิยำขาดบ่ล่ะ
ทำแบบนี้แล้วกันไปไปดูอย่างนะครับแต่ว่าก็น่าสงสารมากนะครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี เดี๋ยว ผมว่าเอาไปเอาไปปล่อยดีกว่าเนาะ
ปล่อยยังไงมันตายหรอ
ฮะ
มันตายเราจะเอาไปปล่อยยังไง
นั่นแหละกับปล่อยได้ เดี๋ยว
ปล่อยใช่หรอ
ปล่อยลงช่องเนาะ
โอกาสเฮ็ดดอกครับ เดี๋ยวกินเมนูอื่นดีกว่าปะไปไปไป
ไปไปไป
ไปไปไปที่ชอบที่ชอบ
โอ้ยจะกล้ากินหรอก
เรียบร้อยครับ
โอ้
หมูหันนี่เราหมักแค่ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตาเด็กสมบูรณ์อย่างเดียว
ครับ
แล้วก็คือหันหันคว่ำกับหันหงายเท่านั้น แต่ถ้าหันต้องมีไม้หมุนหมุนติ้วติ้วแต่นี่เราคว่ำหน้ากับคว่ำหลังอย่างเดียว
อ๋อเขาเลยเป็นหมูคว่ำหงาย
หมูคว่ำหงาย
ก็ไงปีนไปปีนมา
เออนั่นแหละ
อ่า
ปีนบึ๊บปีนบึ๊บก็สูตรนี่ก็ดีกัน
หน้าเอกับหน้าบีนะครับอ่ะ
เท่ข้าวเหนียวน้ำมันนี่
โอ้ยหนึ่งกุ้ง
โอ้แน่นอนจริงเลย
โอ้อลังการอลังการ